BamBam ค่ะ กวาดอันดับที่หนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วโลกนะคะ ในมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สอง B ค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ BamBam ค่ะได้ comeback ปล่อยมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สองนะคะ ที่มีชื่อว่า B ค่ะ พร้อมกับปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Slow Mo นะคะ ออกมาค่ะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างมากนะคะ จากแฟนเพลงทั่วโลกค่ะ โดยมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สอง B นะคะ ขึ้นอันดับที่หนึ่งบน iTunes Top Album Chart นะคะ ใน สามสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ ได้แก่บราซิลนะคะ กัมพูชา ชิลี คอสตาริกานะคะ รวมไปถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เพลง Slow Mo นะคะ ก็มาแรงขึ้นอันดับที่หนึ่งบนชาร์ต Real Time ของ Genie นะคะ แล้วก็ขึ้นอันดับที่หนึ่งใน iTunes Top Song Chart ได้อย่างน้อย สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ได้แก่อาร์เจนตินานะคะ คอสตาริกาค่ะ เอกวาดอร์นะคะ ฟิจิ กัวเตมาลา อินโดนีเซีย อิสราเอลนะคะ รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะ อีกทั้งเพลงไตเติ้ลยังได้เข้ามาอยู่ใน top สิบ อันดับแรกของ iTunes Top Song Chart ในสหรัฐอเมริกานะคะ เยอรมนีค่ะ อิตาลีนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ นิวซีแลนด์ เนเธอร์แลนด์ และก็โคลอมเบียค่ะ นอกจากนี้นะคะ มินิอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สองของ BamBam นะคะ ก็ยังติดอยู่ในอันดับที่หนึ่งบน Worldwide iTunes Album Chart และ European iTunes Album Chart ในเวลาเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ Hashtag BamBam Slow Mo Out Now นะคะ ก็ก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับที่หนึ่งนะคะ ซึ่งยืนยันถึงความนิยมในระดับโลกได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ BamBam ด้วยนะคะ ไปดูยอดวิวล่าสุดของเพลง Slow Mo นะคะ ทาง YouTube Channel BamBam นะคะ คุณผู้ชมที่ตอนนี้ค่ะ มียอดวิวการดูอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านวิวไปแล้วนะคะ ปังมากจ้า ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มินนี่ค่ะก็มาลง ไอ จี Story นะคะ ลงคลิปเพลง Slow Mo ของ BamBam นะคะ ก็เป็นการ support แท็ก Google Line นะคะ คุณผู้ชมอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปฟังกันเยอะๆค่ะ และคลิปนี้นะคะ ที่ฉันต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทาง True ไอ ดี ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชอบใจค่ะ ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า